หน่วยงานด้านความมั่นคงเร่งแกะรอยเส้นทางหลบหนีของผู้ก่อเหตุที่ลอบวางระเบิดรถยนต์หุ้มเกราะทำให้อส.อำเภอจะแนะในจังหวัดนราธิวาสได้รับบาดเจ็บ3นายแล้วก็เสียชีวิต2นายเมื่อวานนี้นะคะเบื้องต้นก็คาดว่ากลุ่มที่ลงมือก่อเหตุนั้นน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่ค่ะ ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานและตำรวจชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดจังหวัดนราธิวาสเข้าเก็บหลักฐานบนถนนสายบ้านกูมุงหมู่ที่2ตำบลช้างเผือกอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสซึ่งเป็นจุดที่ผู้ก่อเหตุลอบวางระเบิดรถยนต์หุ้มเกราะเจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดนอำเภอจะแนะเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิต1นายและบาดเจ็บ4นายขณะเดินทางไปรับเต็นท์ที่อบต.ช้างเผือกเพื่อมาจัดงานวันอาสาสมัครรักษาดินแดนเมื่อวานนี้ซึ่งล่าสุด1ในผู้ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเพิ่มอีก1นายรวมเป็น2นายจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็พบหลุมระเบิดลึก1เมตรกว้าง2เมตรและชิ้นส่วนวัตถุระเบิดกระจายเกลื่อนเต็มถนนค่ะคาดว่าเป็นชิ้นส่วนวัตถุระเบิดชนิดแสวงเครื่องบรรจุถังแก๊สหุงต้มน้ำหนักไม่ต่ำกว่า50กิโลกรัมและจุดชนวนด้วยแบตเตอรี่ที่ลากสายไฟฟ้าเข้าไปยังป่ารกทึบข้างทาง เจ้าหน้าที่หน่วยงานด้านความมั่นคงให้ข้อมูลว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มแนวร่วมก่อความไม่สงบกลุ่มนายเลาะบูละค่ะส่วนผู้ประกอบวัตถุระเบิดนั้นน่าจะเป็นนายกอเซงบาลาวาซึ่งเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่เขตรอยต่อ2อำเภอคืออำเภอจะแนะกับอำเภอศรีสาครโดยขณะนี้ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่นั้นเร่งแกะรอยเส้นทางการหลบหนีเพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีแล้วค่ะ